สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ แอดมินเหนื่อย พี่ๆเคยสงสัยไหมครับว่า ทุกคนนะครับมีอินเทอร์เน็ตบ้าน ไม่ว่าจะเป็น จะให้ลูกเรียนออนไลน์โพสต์เฟซบุ๊กอัปโหลดคลิปเคลียร์งานต่างๆพวกเรามีอินเทอร์เน็ตบ้าน เคยสังเกตไหมครับ ก็ด เคยสังเกตไหมครับพี่ ตอนที่เราเริ่มติดใหม่ๆ อินเทอร์เน็ตมันแรงมากนะครับ แต่พอพ้นช่วง1 ปีหรือ6 เดือนเนี่ย อินเทอร์เน็ตมันเริ่มช้า ทั้งที่จ่ายเงินเท่าเดิม no limit เท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิมหมด แต่ทำไมช้า เคยสังเกตกันไหมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตเราแรงเหมือนเดิม เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเราจะทำอะไรรู้ไหมครับไป กดรีเราเตอร์ไปปิดและเปิดปิดใหม่ใช่ไหม ใช่ ถูกไหมครับ วันไหนที่มันช้านะเราก็โทรไปหา call center ถูกไหมแล้วเราจะได้รับคำตอบยังไงครับคำตอบเดิมๆเดี๋ยวลูกค้าคะ เดี๋ยวเช็คให้นะถูกไหม ถูกเดี๋ยวลูกค้าเช็คให้นะเดี๋ยวให้พนักงานเช็คให้นะคะลูกค้าไปรีเราเตอร์1 ครั้งนะคะ แบบเนี้ยทุกๆครั้งจะเป็นแบบนี้ เชื่อหรือเปล่าครับ นะ แล้วหลังจากนี้เราจะแก้กันยังไง เช้ามาตื่นมาจะอัปโหลดคลิปหมุนติ้ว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 ตกต่อมาตกตรง ใช่ไหมครับ มีทางเดียวเลยนะครับพี่ๆโทรไปหา call center อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์โทรที่ เราเตอร์บอกพี่ครับอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ครับ restart เครื่องปิดเปิดเราเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะพูดมาว่าอ๋อลูกค้าใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราให้พนักงานเช็คให้ค่ะขอสอบถามข้อมูลนิดนึงนะคะชื่ออะไรคะนามสกุลอะไรคะเบอร์โทรอะไรคะผมบอกว่าพี่ครับผมโทรไปหลายครั้งแล้วครับชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ครับ อ๋อของลูกค้าเป็น no limit นะคะ no limit รายเดือนนะคะ no limit ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะโทรไปใหม่นะคะพอวางสายเสร็จ กริ๊งโทรศัพท์ดังมาตรงไหม โทรศัพท์เข้ามาอีกสวัสดีค่ะคุณเบิ้ลคะทางเราได้เช็คแล้วนะคะว่าอินเทอร์เน็ตของท่านความเร็วปกติ ผมบอกโอเคครับโอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณมากนะครับทั้งที่อินเทอร์เน็ตมันหมุน นะครับทิ้งเวลาไป2 ชั่วโมงก็ยังหมุนรีเราเตอร์ก็ยังหมุนถูกไหมมันหมุนนะ ครั้งสุดท้ายครับทีนี้ โทรไปครับฮัลโหลครับเบิ้ลครับหมายเลขเรารู้หมดแล้วไงเพราะเราโทรไปหาเดือนหนึ่งเราโทรไปหา 2-3 ครั้งอะหลังจากที่6 เดือนหรือ1 ปีแล้วนะมันจะเริ่มเกิดปัญหา เอาเลยจะให้เปลี่ยนเราเตอร์ใหม่ ลูกค้าคะถึงเวลาเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่แล้วนะคะ ผมบอกเท่าไหร่ครับเขาก็บอกจำนวนเงินนี่ผมบอกโอเคครับเดี๋ยวขอไปพิจารณา วางสายนะวางสาย แล้วเราโทรไปมาอีกก็คือไหนๆผมก็เสียเวลาแล้วนะครับผมก็จัดเลยผมโทรไปมาอีก สวัสดีครับเมื่อกี้ที่โทรมานะครับชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อ๋อลูกค้าจะเปลี่ยนเราเตอร์ใช่ไหมคะ ผมบอกว่า ไม่ได้เปลี่ยนเราเตอร์ครับ ผมขอสอบถามนิดนึงนะพี่ไอ้เราเตอร์ตรงเนี้ยผมใช้มาปีกว่าแล้วเนี่ยถ้าผมหยุดใช้บริการไปเนี่ย ไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับไม่ต้องยกเลิกสัญญาใช่ไหมครับอ๋อลูกค้าไม่จำเป็นค่ะเพราะว่ามันครบเงื่อนไขแล้วผมบอกโอเคครับงั้นผมขอยกเลิกเนาะผมจะไปค่ายอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าผมดูแล้วมันเสียเวลาผมมากเลยนะครับทั้งที่จ่ายทุกเดือนผมก็รีบวางสายเลย พี่เชื่อไหมครับเชื่อไหมเชื่อนะ พี่เชื่อไหมครับไม่เกิน20 นาทีมีพนักงานโทรมา ลูกค้าลองเล่นดูหรือยังคะ อินเทอร์เน็ตของคุณน่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เฮ้ย เหมือนปาฏิหาริย์ครับ เหมือนปาฏิหาริย์เลย อินเทอร์เน็ตโคตรเร็วเลย ผมจะบอกไว้แค่คำพูดคำเดียวนะว่าพี่ครับผมจะเปลี่ยนแล้วนะ ผมมีสัญญาติดค้างอะไรอยู่หรือเปล่าผมจะเปลี่ยนไปค่ายอื่นแล้วนะ แค่พูดแบบเนี้ย อินเทอร์เน็ตกลับมาลื่นปื๊ดอัปโหลดคลิปจาก YouTube นะครับ คลิป2 ชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวเอง นี่คือความจริงนะครับถูกไหม นี่ยังยืนยันถูกไหม นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นลองไปใช้วิธีนี้ดูนะครับแต่อินเทอร์เน็ตของท่านต้องหมุนจริงๆนะ ต้องไม่มีสัญญาณจริงๆนะไม่ใช่ว่าโทรไปแกล้งเขานะไม่ใช่นะครับ หลังจากนั้นนะครับนี่ผมยังใช้ได้ปัจจุบันเลย นะครับเรื่องนี้เหตุการณ์นี้ผ่านมาเดือนกว่าแล้ว อินเทอร์เน็ตไม่เคยหมุนเลยดีกว่าอัปโหลดคลิปก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด จะหมุนเอาตอนตีสามตีสามเนี่ยเราเตอร์มันรีตัวเองไอ้นั่นเราเข้าใจได้ แต่ใช้ทั่วไปนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดจะต่อ Wi-Fi อัปโหลดจากมือถือก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย นะครับลองเอาไปทำดูนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแค่คำพูดคำเดียวเนี่ยคำว่าเราจะย้ายค่ายเนี่ย เราจะเปลี่ยนเราเตอร์เนี่ยเราจะเปลี่ยน ค่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ย เหลือเชื่อครับอินเทอร์เน็ตแรงทันทีเลยถูกต้องไหมครับถูกต้องนี่ยกมือนี่ โอเคบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ